ขอบสนามกูรูกูรูวิเคราะห์ฟุตบอลลาลีกาสเปนแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซียถ่ายทอดสดทาง True Sport HD 2 เวลา 01:00 นคืนนี้ ต้องบอกว่าแอตเลติกบิลเบาหกล้มอีกจนได้ครับหลังโดนเซบีย่าทะลวงลูดากมา2-0 แต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้บิลเบาได้กลับมาอยู่ในบ้านได้เปรียบทั้งเสียงเชียร์แถมบิลเบานะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งมาแต่ชาติปางก่อนอยู่แล้วครับจากสถิติชนะ3เสมอ1แพ้1จาก5เกมเหย้าที่ผ่านมาโดยพลาดท่าให้เพียงเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเพียงทีมเดียวเท่านั้นฮะในขณะที่คู่แข่งอย่างเจ้าค้างคาวบาเลนเซียครับไม่ใช่คู่แข่งที่จะมาเล่นด้วยง่ายก็จริงครับเพราะขุมกำลังเนี่ยแข็งแกร่งอีกทั้งผลงานนี่โคตรหล่อปานหัวนมมาริโอเมาเลอร์ไม่แพ้ใครมา8เกมลีกล่าสุดนับเป็นคู่แข่งที่คู่ขี้สูสีดูดีครับแต่ถ้าว่าเจ้าบ้านครับแกได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์นะฮะน่าจะเบียดลุ้นเข้าวินได้ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าแอดมินเนี่ยก็ไม่กล้าฟันธงเยอะนะฮะแต่น่าจะคิดว่าอาจจะเสมอกันอยู่ที่1-1หรือไม่ก็บิลเบาเนี่ยเฉือนไปนิ่มๆ2-1ครับสำหรับแฟนๆขอบสนามที่อยากจะช่วยแอดมินวิเคราะห์ครับง่ายๆครับแค่พิมพ์คอมเมนต์ความคิดเห็นของตัวเองลงมาได้เต็มที่ครับคิดอย่างไรพิมพ์อย่างนั้นชอบใจกดไลค์ถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ไปเลย ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียวสามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนามหรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆขอบคุณมากครับ